สำหรับคลิปในวันนี้ นะก็มาตอบปัญหาหลังจากที่หายไป วันสองวัน ก็สังขารร่างกายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ก็ไปหาหมอ ก็เลยพักไปนิดนึง อันนี้วันนี้ก็ จะมาตอบปัญหาเรื่องมีผู้ถามมาบอกว่าหลวงพ่อครับ การที่เราไปให้คำแนะนำคนอื่นแก้ปัญหา กรรมของเขาจะมาหาเราหรือเปล่าครับ กรรมแปลว่าการกระทำมีทั้งกายวาจาใจมีทั้งหยาบมีทั้งปานกลางและมีทั้งละเอียด ไม่ว่าฐานกายก็ตามฐานวาจาก็ตามฐานใจก็ตาม การให้คำแนะนำก็คือการให้ฐานวาจานั่นเอง วาจาจะมีพลังมากน้อยก็ขึ้นอยู่ขนาดไหนก็คือเรียกว่าจะเป็นกรรมขึ้นมาก็เป็นเจตนาหังภิกขเวกัมมังวาทามิ เจตนานั่นแหละเป็นกรรม แต่เราตั้งใจให้คำแนะนำเขาก็มีผลมาก ในการที่จะได้ผลประโยชน์ถ้าตั้งใจแบบปานกลางหรือไม่ค่อยตั้งใจพูดเสียไม่ได้นะก็ได้ผลน้อยลงมาตามลำดับสำหรับผู้รับ ซึ่งมีอาสวะอยู่แล้ว นะมีกิเลสอาสวะกิเลสกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะมีอยู่แล้วผู้ให้ ก็มีทั้งมีกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะหรือว่าเป็นผู้ที่หลุดพ้นไปแล้ว พ้นจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะก็คืออาสวะก็คือกามอาสวะก็คือภพอาสวะก็คือ นะ อรูปภพ นะสิ่งที่เป็นอวิชชาใช่ไหมอวิชชา เพราะฉะนั้นนี่ ก็บอกว่าผู้ จะใช้ภาษิตคำว่าของพระพุทธเจ้าผู้เพ่งอาสวะผู้อื่นอาสวะย่อมเจริญอยู่ในตน มันมีเพ่งมีเพ่งแบบไม่เพ่ง ไม่เพ่งนี่เราก็ปฏิบัติตามที่ตามไว้ที่ตัวของเราเนี่ยแหละ นะ พอปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว มีพละกำลังทางในการภาวนาในการรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วเนี่ยคราวนี้ คนอื่นก็มีปัญหาก็มาถามเรา การที่เราไปให้คำแนะนำคนอื่นแก้ปัญหาของเขากรรมของเขาจะมาหาเราหรือเปล่า ก็เขามีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย นะแล้วเรามีการปฏิบัติที่เต็มอยู่แล้วในสติปัฏฐานสี่ในการ ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา ในการปฏิบัติทำให้มันเต็มอยู่เสมอแล้วเนี่ย นี่ก็เราเอาชนะสภาพกรรมของตัวเองแต่ของการที่เขามาถามเราเขามีวิบากร่วมกับเราอ่ะ เหตุทั้งหลายธรรมทั้งหลายนี่ที่มันเกิดขึ้นที่ไปไปมาหาสู่กันมันถามกันมันคุยกันมันใช้หนี้กันมันทดแทนกันก็เพราะว่ามันมาจากเหตุ สิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติธรรมที่ตัวเองถึงเราไม่ปฏิบัติธรรมเขาก็ต้องมาถามเราถ้าเราไม่มีธรรมะเราเดินฝ่ายผิดเราก็ให้คำแนะนำในฝ่ายที่ผิด ถ้าเราเดินฝ่ายที่ถูกที่สมบูรณ์ที่ความที่ธรรมะเจริญขึ้นกุศลธรรมเจริญขึ้นเราก็แนะนำเขา ตามก่อนที่จะแนะนำเขาได้เนี่ยเราจะต้องมีซะก่อนเหมือนกับ เขามาขอข้าวเราเนี่ยเขามีความทุกข์เขาหิว เรามีข้าวเราก็ให้เขาไปเรามีเงินมีทองให้เขาไปซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยเราต้องมีก่อน นะ เพราะฉะนั้นนี่ ก่อนที่เราจะมีได้เราก็ต้องหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานด้วยกายวาจาใจของเราการทำงานกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราได้ทำแล้วก็แปลมาเป็นปัจจัยหรือว่าแปลมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ย การที่เราจะให้เขาไปได้เราต้องมีก่อน อีกอย่างหนึ่ง เรามีอยู่แล้วแต่ว่าเขามีกรรมร่วมกับเราเขามาถามเราเขาสภาวธรรมอันนี้ที่จะมาถามนั้นเพราะมันมีเหตุ เมื่อเขาถามมา เรามีอยู่แล้วเราก็ให้เขาไป ถ้าเราไม่มี เราจะสร้างกรรมของเราเราก็ไปหยิบยืมคนอื่นเขาหรือไปขอคำแนะนำจากคนอื่นเขาอย่างเขาถามมาเราตอบไม่ได้เงี้ยเราไปเปิดตำราเงี้ย เราก็จะผู้ที่เขียนตำราแล้วก็ทรงตำราไว้บันทึกเอาไว้เขาก็ได้อานิสงส์ด้วยและเราก็ได้อานิสงส์เป็นตัวแทน แนะนำเอาจากตำรานั้นมาตอบหรือถ้าเราปฏิบัติธรรมได้เราก็เอาธรรมะจากในตัวมาตอบ ธรรมะในตัวของเราที่ตอบได้ไม่ใช่ตัวเราจะได้อานิสงส์อะไรหรอก ก็พระพุทธเจ้าเป็นผู้แนะนำครูบาอาจารย์ทั้งหลายแนะนำแล้วเราปฏิบัติได้ผลแล้ว เราเอาคำแนะนำอันนั้นจากครูบาอาจารย์จากพระพุทธเจ้า จากพระไตรปิฎกเนี่ย ผ่านตัวเราโดยเรากลั่นกรองมาก่อนตอบ นั่น เป็นการแก้กรรมคนอื่นให้แก้ปัญหากรรมของเขาจะมาหาเราหรือว่ามันก็ต้องมาหาที่กายกรรมของเขาเขาต้องเดินมาวจีกรรมเขาต้องถาม นะมโนกรรม นะเขาก็ต้องมีใจที่สงสัยเพื่อหาสติปัญญาที่แจ้งเนี่ย ฉะนั้นมีครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าหลังจากปฏิบัติได้ธรรมะอย่างต้นๆแรกๆเลยก็มีพระ ที่บวชพรรษาหนึ่งตอนนั้นข้าพเจ้าพรรษาเข้าพรรษาสี่พรรษาห้าเข้าพรรษาห้ามีพระพรรษาหนึ่งมาจากทางใต้เนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังก็เป็นร่างทรง เขาก็มีกรรมร่วมกับเราพอข้าพเจ้าไป เผยแผ่ในกรุงเทพแล้วกลับมาจำพรรษาที่วัดเนี่ยเขาอยู่ในวัดเขาเคยได้ยินชื่อเสียงข้าพเจ้า นะเขาก็อยากเจอ แต่เขายังไม่รู้จักข้าพเจ้าพอพระเจ้าลงจากรถเมล์เดินเข้าวัดกันนั้นพอเขาเจอหน้าเขาเหม็นหน้าทันทีเขาเกลียดทันทีเลย แต่ตอนหลังมารู้ว่าเป็นข้าพเจ้าก็โอ้มันมี รากฐานมาจากอดีต นะอดีตชาติหลายๆภพหลายชาติที่เขาเคย <laughs> ตอนหลังก็ได้ติดตามข้าพเจ้าแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันผลัดกันเป็นครูเป็นศิษย์ เป็นอาจารย์นะเปิดตาทิพย์ให้บ้างพูดภาษาเทพบ้างอะไรไหม <laughs> เราก็ได้ศึกษาสิ่งที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเดียวบางทีมันแห้งแล้ง นะแต่กรรมของเราเคยเจริญสมาธิฌานมาเป็นครูบาอาจารย์เป็นศิษย์เขาก็ถ่ายทอดให้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว นะเราก็ได้หมดสงสัย ในเรื่องโลกโลก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่า ตอนที่ข้าพเจ้าพาเขาปฏิบัติธรรมนะพวกพระ เลขาเนี่ยเขาก็ขออนุญาตหลวงพ่อใหญ่พาพระชีเนี่ย นะในวันนั้นนะไปวันปล่อยเปรตนี่ไงกลางเดือน10นะในพรรษาเนี่ยไปเที่ยววัดไผ่ลงวัวก็เอารถเมล์วัดเอารถบัสวัดไป ข้าพเจ้าไม่ได้ไปด้วยเหลือพระในวัดไม่กี่รูปอ่ะ หลวงพ่อใหญ่ท่านก็ไม่ได้ไปแล้วก็หลังจากนั้นข้าพเจ้าได้แค่น้ำท่าไม่อาบแล้วก็พยายามอยู่ตามแปะอยู่แถวที่แถวข้างๆเมรุน่ะอยู่กระท่อมหลังน้อยๆไม่อยู่กุฏิที่เขาจัดให้ใหญ่ เขาไปก็ดีแล้ววันนี้จะอาบน้ำอาบท่าได้ดีเลย พอตั้งต้นจะอาบน้ำ อาบท่ากันนั้นแล้วแหละโอ้ยเสียงหลวงพ่อใหญ่พูดไม่ไอ้ลำโพงเอาออกลำโพงมาเลยไอ้มิจฉาสมาธิไอ้อะไรต่อมีอะไร <laughs> คือไอ้เรามันมีสมาธิเดิมด้วยถึงท่านไม่ยอมรับไง มาจากสายวัดธรรมกาย <laughs> ก็นี้ข้าพเจ้าพา บอกพระองค์ที่ไม่ได้ไปด้วยเนี่ยไอ้ที่ว่าพรรษาหนึ่งนะบอกเอ้ยเขาไปเที่ยววัดไผ่ลงวัวเราไปเที่ยวนรกสวรรค์ไปเที่ยวศูนย์กลางโลกดีกว่าเลยนั่งสมาธิ ในระหว่างที่ว่าเขาถามปัญหาอันนี้เราไม่ต้องเล่าเยินเยอะไปทางโน้นนะเขาถามปัญหามา ปุ๊บ นะเขาก็เล่าให้ฟังในภายหลังนะแต่ถามว่าเราก็ตอบปัญหาไป คราวนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เขาถามปัญหามาเล่าตอนหลังนะ ถามปัญหานะ ไอ้แสงสว่างไอ้ที่ว่าขมุกขมัวเนี่ยจากของเขาเนี่ยมันพุ่งมาหาเรา อันนี้หลังจากที่เราตอบปัญหามันจะมีแสงสว่างที่สะอาดบริสุทธิ์กลับไปหาเขาเนี่ยเขาเรียกว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่ามันเป็นกรรมไหมมันก็ต้องเป็นกรรมที่เรามีหูมีตาได้ยินเนี่ยเขาถามเราเราก็ต้องรับอารมณ์แล้ว นะสำหรับคนตอบอะ เมื่อรับอารมณ์เนี่ยก็เราก็ต้องรับกรรมของเขานะก็เนี้ยถ้าเราเขาถามมาเอึก ถ้าเรามีพละกำลังเรามีสติปัญญาพลังสมาธิพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญาปุ๊บเราตอบไปได้เลย นะกลั่นกรองตอบไปได้เลยแต่ถ้าเราพลังสติสมาธิ นะเรายังไม่พอเราเข้าสมาธิปุ๊บให้สมาธิพอ แล้วค่อยตอบแต่ถ้าเราพลังปัญญาไม่มีไม่พอแต่มีสติสมาธิแต่ปัญญาไม่พอ อันนี้คำตอบอาจจะต้องอย่างเนี้ย มีสติสมาธิแต่ว่าสื่อสารออกมาไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปเปิดตำรามาแล้วก็มาเทียบภายในที่เราปฏิบัติเข้าถึงแล้วเอามาพูดเป็นการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นกรรมของเขาจะต้องมาหาเราอย่างคนที่ดุด่าว่ากล่าวคนอื่นเขาเนี่ยจะต้องรับกรรม เขาเรียกผู้เพ่งอาสวะผู้อื่นอาสวะย่อมเจริญในตนเราสอนเขาเนี่ยถ้าเรามีความรู้เราก็อ้างตำราได้แต่ถ้าเรารู้จริงรู้ปฏิบัติได้จริง นะเราก็รับของเขาไหวนะถ่ายทอดเขาออกไปได้ด้วยพลังสติปัญญาสมาธิปัญญา ให้ได้